สวัสดีค่ะเพื่อนๆและศิษย์น้องทั้งหลาย วันนี้ซิมจะมาแนะนำการลากเส้นนะคะ เพราะว่าเวลาน้องๆอยู่ทางบ้านผู้ที่เรียนไปแล้วนะคะ ก็จะได้ลากเส้นได้นะคะแล้วมีพี่ซิมเป็นกำลังใจ ในการลากให้ดูนะคะ เริ่มเลยนะคะ เราจะใช้คำ ที่ลากเส้นนะคะ จะเป็นคำว่าพุทโตชินโต หรือพุทโธอะไรก็ได้นะคะ ตามที่คุณถนัดนะคะ แต่ทางเราจะใช้คำว่าพุทโตชินโตนะคะ เริ่มเลยนะคะ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงมาลง ในร่างกายของข้าพเจ้าด้วยการลากเส้นอักขระจักรวาลนี้ ให้พลังงานของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงลงมาสถิตณผิวกายและร่างกายของข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะ เพื่อการพัฒนากายจิตและจิตวิญญาณของข้าพเจ้าให้ไร้ขีดจำกัด
Hari Om Namo
จีบมือทั้งสองข้างนะคะ
Om Namo
จีบมือซ้ายนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่โป้งนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเข้าหากัน หลับตาและน้อมนำ เกร็งท้องนะคะ ห้ามปล่อย พุทโตชินโต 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 ชินโตชินโต พุทโตชินโต พุทโตชินโต ชินโต พุทโตชินโต ชินโต ชินโต พุทโต อินเดวะสินเนวะสิอินเดวะสุเกปติเฮนวะไอซิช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 ิ อินเดวะชะนวะชิชชชชนวะยะสสสสสอินเดวะสเนยะยะยะสชชชชอินเดวะสเนวะยะส
Hari Om Namo Narayana Om Namo Narayana Hari Om Namo Narayana Hari Om Namo Narayana Om Namo Narayana
พุทโตชินโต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 
Hari Om Namo Narayana
ชินโตพุทโตชินโตพุทโตชินโตชินโตพุทโตเนวะอิสเนวะเนวะพุทโตเนวะยะสเนวะเนวะอิสสสสส ยะยะสเนวะเนวะ เนวะเนวะ
Narayana Om Namo Narayana Hari Om Namo Narayana
ยะ
Hari Om Namo Narayana. Om Namo Narayana.
เออ อืม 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 อืม
Hari Om Namo Narayana. Om Namo Narayana. Hari Om Namo Narayana. Om Namo Narayana. Hari Om Namo Narayana. Hari Om Namo Narayana. Om Namo Narayana. Hari Om Namo Narayana. Om Namo Narayana.
พอลากเสร็จแล้วให้หย่อนตัวนะคะ ก้มศีรษะเล็กน้อย พลิกไปหน้าไปทางซ้าย
Hari Om Namo
ผ่อนคลายค่ะ
Narayana.
ในการหลับตาและผ่อนคลายให้ความรู้สึกดูที่วงจรนะคะ
Om Namo Narayana. Hari Om Namo Narayana.
เพราะช่วงที่เราเหนื่อยกระแสเลือดเราไหลเร็ว หัวใจเต้นเร็วนะคะ ให้เข้าไปรับรู้วงจร วงแขน วงขา
Hari Om Namo Narayana.
แนวกระดูกสันหลัง
Om Namo Narayana.
ให้ดูนะคะว่าพลังเขาไหลลื่น
Hari Om Namo
แล้วถ้ามีความเร็วเขาจะดันให้ตัวเรา
Narayana.
ตรงตึงขึ้นนะคะ เราก็คล้อยตามเข้าไปนะคะ คล้อยตามกับพลังงานที่ดันขึ้น ถ้าเขาแหงนก็ให้ดูพลังงานออกที่ตาที่สามนะคะ พร้อมกับคลายช่องปากช้าๆ
Hari Om Namo Narayana.
ให้พลังงานเขาพุ่งออกทางช่องปากกับทางตาที่สามนะคะ บางทีเขาลอยตัวเยอะๆขึ้นมาจักระเจ็ดปลดปล่อยไม่ทันนะคะ
Om Namo Narayana.
เขาต้องออกที่ทุกทาง เราก็เลี้ยงเขาออกตา สาม กับช่องปาก พลังงานจะถูกขับเคลื่อนจากช่วงล่างครั้งหนึ่ง
Hari Om Namo Narayana.
แล้วก็วงเท้าวงแขน ผ่านแนวกระดูกสันหลังเลื้อยขึ้นมา
Om Namo Narayana.
เหมือนงูสองตัวพันกันขึ้นมานะคะ มันจะเป็นเกลียวขึ้นมา อย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้ลากกันทุกวันนะคะ และจะเกิดการรับรู้สร้างการรับรู้
Hari Om Namo
ที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ ทุกคนต้องลากนะคะ
Narayana.
แค่นี้ก่อนนะคะ
Om Namo Narayana. Hari Om.